แห่งชาติเขาใหญ่ มีต้นไม้บัง
ตอนนี้เราขึ้นมาที่บนเขาใหญ่นะครับ มาดูชมวิวด้านบนกัน แต่จุดนี้มันสูงมากแล้ว เดี๋ยวเนี่ย สูงมาก โน่นนะ มองไปถึงข้างล่างเลย โน่นเลยครับ จุดนี้เขามีร้านกาแฟด้วยนะครับ ก็ เป็นร้านกาแฟ กิโลเมตรที่สามสิบว่างั้นนะ ร้านกาแฟนี่ฮะ ก็จะมีร้านกาแฟ โอ้มีคนใช้บริการเยอะนะ เนี่ยรับเฉพาะเงินสด เอาไว้ ได้ตรงนี้ก็สวย ก็จะมีที่ถ่ายรูปเหมือนกัน วันนี้ลมเย็นมากครับ เขาใหญ่ช่วงนี้ช่วงเดือนมกรานะ ลมเย็น ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปเดินไปดู ลำธารนะ นี่มันจะเป็น เขาเรียกลำธารลูก
อ้าวแต่มันก็ไปเป็นน้ำตก
ใช่ มันเป็นลำธาร โอ้โห สำหรับเอาไว้นั่ง
น่าทำอะไร
นั่งพักรถระหว่างทางไง เนี่ย เนี่ย น้ำ น้ำนี่เย็นเจี๊ยบแหละ นะมีที่นั่ง โอ้ต้นไม้สูงมากนะ สูงมาก คนในรถคงจะบอกว่า ไปกันได้แล้วอะไรเงี้ยนะ <laughs> นี่นะ
มันใสนะ
ใช่น้ำพวกนี้น้ำใสเพราะน้ำมันไม่มีดินอะไรมันเป็นน้ำจากภูเขา มาดีกว่าครับ เดี๋ยวไปจุดต่อไป
สะพาน
เออ ใช่ มันจะมีสะพาน นู่นนะ จุดสวยนะ สะพานนะ ถ่ายไหม นี่มีสะพาน สะพานที่สำหรับข้าม เป็นสะพานแขวนนะ
อ๋องูมันมาตก งู
ก็คิดได้เนาะ
เข้ามา
มานั่งชมวิวชิวๆนะ นี่
งูเขียวมัน
เอาเก้าอี้มานั่งแล้วก็
มันมาชอบมันจมน้ำตรงแถวเนี้ย
ห้ามบินโดรนนะ ตรงนี้
สัญญาณไม่มี
เป็นอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำอะไรนะที่พ่ออ่านเมื่อกี้
ไม่ได้ฟัง การอ่างเก็บน้ำ
อันนี้ให้ดูบรรยากาศไปแล้วกันนะ ไม่ได้จอด จอดแล้วเดี๋ยวออกจ้างหงุดหงิด
นี่ไงเขาบอกอุทยาน แห่งชาติ เขา
เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ น้อยโอ้แถวนี้ลิงเยอะ
หมดสตางค์เลย
ใช่
เสียดายสตังค์น่าจะมา
ลิง
เขาไม่ได้บอก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปชิวๆครับผมวันนี้มากันที่เขาใหญ่ นะเขาใหญ่เช่นเคยนะครับ วันนี้มาพักอยู่ที่พูลวิลล่านะที่นัดเจอเพื่อนๆเอาไว้ นะครับอยู่ที่กัปตันพูลวิลล่าครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่จะเด็ดแค่ไหน นะเด็ดแค่ไหนคือที่พักจะดีไหม กัปตันพูลวิลล่าเนี่ยเขามีทั้งหมดสามชั้นนะครับ มีสระว่ายน้ำนะครับมีห้องคาราโอเกะ นะมีโต๊ะพูลนะครับ มีทั้งหมดน่าจะสี่ห้องนะสี่ห้องนอน นะครับสี่ห้องนอน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ก็ ห้าสิบกว่าทั้งนั้นแหละแต่ยังหน้าตายังดีอยู่นะรุ่นนี้ยังยังใช้ได้อยู่
นี่
<laughs> ยังแจ๋ว <laughs> มาถึงก็เริ่มก่อไฟเลยครับ เดี๋ยววันนี้เรามีเมนูเยอะเดี๋ยวเราดูดูก่อน
มีเนี่ยเนี่ย ดูฮะ เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
โอ้โห เป็นไงเชื้อเพลิงนะน้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันลอนสัน
ลอนสัน
โอ้ยังมีใช้อยู่ รุ่นนี้ เด็กรุ่นเก่าๆนี่มักจะไม่ค่อยรู้จักแล้วนะเนี่ยน้ำมันรุ่นนี้นะครับลอนสัน
นี่
เนี่ยเก่าๆเดี๋ยววันนี้เรามีเมนูอะไรบ้าง นะ
ปลาเผาปลาเผาวันนี้มีปลาเผากำลังปลาครับหมักปลาไม่อยู่
เนี่ยเดี๋ยว โอ้โห อันนี้ตัวน่าจะประมาณ โลแปด
ใช่
นะโลแปด เนี่ย วันนี้เมนูกัน ข้างในนี้ก็จะเป็น นี่อันนี้จะเป็นกุ้งนะ เนี่ยนี่กุ้งมาจากสดๆนะอันนี้มาจากฉะเชิงเทราเลย แต่ไม่ได้ที่บ่อตัวเองอ่ะอันนี้ก็มาจากแพเหมือนกัน <laughs> อ่ะ โอเค เนี่ยมาถึงก็ ก็เล่นกันเลยนะเนี่ยขาประจำครับขาประจำ
อย่าไปรอ
<laughs> ขาประจำมาถึงไม่ต้องรีรออะไร เล่นก่อน โอ้โหแรงแรงหน่อยแรงแรงหน่อย โอ้โห ท่าโคตรสวยอ่ะโคตรเท่อ่ะโอ้โห สาวน้อย อันนี้นี่อันนี้สาวใหญ่ อันนี้สาวน้อยนะครับ น่ารักไหม แม่สาวน้อยยิ้มหวานด้วยฟันสวย โอ้ อันนั้นป้าน้อยครับนุ่นป้าน้อยคนโน้นนะนุ่นนั่นนั่นป้าน้อย อันนั้นก็ใกล้จะหกสิบแล้ว ห่างจากหลานนี่ประมาณสักสี่สิบเจ็ดปี ไอเดียพอยังกลับมาเล่นไหมไปพอแล้วไปไปพอครับไป ไอเดียไม่พอ โอ้ยสู้ตาย สู้ตาย มาขึ้นมา ถอดถอดตัวนั้นด้วยถอดเสื้อ ถอดเสื้อเป็นไหม เนี่ยมาถึงก็แกะกุ้งให้เขากินเนี่ย พอป้าเขาไอ้นี่เขาเล็บเขาเสีย เล็บเขาทำมาใหม่เขาเล็บยาวก็ไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าแกะกุ้งเลย
มึงอยากกินมึงแค่ละ
เนี่ย
กูไม่ได้อยากกินนะ จังเฮ้ยแต่จะทำผัดหมี่กุ้งสด
เนี่ย
โอ้ยกุ้งมีแค่นี้
ผัดหมี่กุ้งสด
ทำหลายเมนู อุ้ยที่ใส่พอซิปตัวไอ้มันก็คือ
หาว่าไป ไหน
ฮะ เนี่ยถึงทำ
มีแค่บางส่วน
ผัดหมี่กุ้งสด
อะไร
เออ
อ๋อ มันโง่เยอะใช่ไหม
อยู่ในโน้น
ผัดหมี่ใส่
มันไม่ได้โง่เยอะหรอกมันไม่ยอมโง่ไอ้ที่ที่
โอ้ทำนี่ก็กินบะเบิ้ลเลยอยู่ค่ะ
ที่ได้มาคือกูไปโง่มา
มึงไม่โง่ไงมึงโง่
กูไปโง่จากกระแพมา อ้าว เนี่ยห้องคาราโอเกะ นี่มีเซียนหน้าเตะแทงสนุกโอ้โหเป็นไงเนี่ย โต๊ะพูฮะโต๊ะพู ดูอ้าวดูท่าแทงซะก่อน อันนี้เขาเรียก เดี๋ยวก่อน โอ้โหดู ลงไปแล้วหนึ่งลูกอ้าวอ้าวอ้าว
มุดเลย
ไปไหนมาไปไหนมาครับ
ถ่ายภาพนิ่งก็ได้อะ
ไปไหนมา
ไปตลาดครับไปตลาดนัด
ได้ผักกาดไหม
ไป meeting market
ไม่ไม่จริง
น้ำมะพร้าวอร่อย ได้มะพร้าว
เอาพ่อครัวเอาพ่อครัว
อร่อย
เป็นไงฮะกลิ่นหอมไหมฮะ
ข้างบนเดี๋ยวของเด็กน้อย
อืม
นั่งก็โอ้ยเลยสมัยนี้
อืมลูกก็โอย
ลูกก็โอ้ย อร่อยไหมครับ ได้ไหมถ่ายไหมครับ ปลามีสามตัวเลยแล้วอันนี้ปลา
อันนี้ทำอะไรครับ
อย่าลืมกินไก่ด้วยนะคะ
ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดค่ะ
ไหนไก่ทอดนี่มันไก่ต้ม
ไก่ทอดไข่
ทอดไก่ทอดในหม้อ ใช่ไหม
ไก่ทอดหม้อค่ะ
อืม ไก่ทอดหม้อ
เมนูใหม่ค่ะ
อ่าโอเค
เมนูใหม่ไก่ทอดหม้อ
ต้องรอชิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
มันจะอร่อยกว่าทอดในกระทะค่ะ
อันนี้
สุกต้องลองชิมค่ะ
โอ้โห
แม่แม่อนุญาตให้คนกินเป๊ปซี่ได้
ดีครับ เดี๋ยวต้องลองแล้วนะ ว่า ไก่ทอดในหม้อกับทอดในกระทะอันไหนจะ อร่อยกว่ากัน
มันแชร์
เขาเกิดมาเพื่อเป็น action cam อยู่แล้วกลัวอะไรมันเป็น เขาต้องเขาต้องเป็นแบบนี้
โอ้โห ควันขโมงอะ เนี่ยน้องไอเดียเปิดประตูดีๆนะลูกเปิดประตูดีๆไปลงไปเล่นข้างล่างกันไป
เมื่อกี้ยังเหงาเลย
ไป ไปก็ไปเล่นข้างล่างลูกไป เล่นกับน้องไป ไปพ่อดันประตูไว้ให้ไป นี่ก็จะมีชั้นสองนะ ก็จะเป็นหมู่บ้าน เอายัง โดนไหม
หนูอยากเล่นน้ำอีกอยากเล่นน้ำอีกอยากเล่นน้ำอีกอ่ะ
ดึกๆก็ไข่เจียวนะครับ แสนอร่อย หอมไหม อือพอดีเลย อืม ห้องพักที่นี่เขามีอยู่ทั้งหมดสี่ห้องนอนนะอันนี้มาดูห้อง ห้องนอนชั้นสองนะ ห้องนอนชั้นสองก็ โอ้โห เนี่ย ประมาณนี้แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ อืม ก็จะมีอีกห้องหนึ่งก็จะอยู่ด้านนี้นะ ด้านนี้นะครับ ชั้นลอย ที่นี่เป็นหมู่บ้านนะ หมู่บ้านชื่อว่าอะไรนะผมจำไม่ได้แต่เข้ามาก็จะเป็นหมู่บ้าน แล้วในหมู่บ้านนี้ก็จะสร้างเป็น เป็นเป็น พูลวิลล่าหมดเลยนะฮะนี่ครับแต่ละหลัง อยู่ในโซนนี้หมดเลยครับ นะทุกทุกหลังเลย นะ ก็ อันนี้ก็คือชั้นบนนะชั้นบนก็จะมี อีกหนึ่งห้องอันนี้ชั้นอีกหนึ่งห้องนะครับ นะ แล้วก็ชั้นล่างนะก็จะเป็น ด้านโน้นนะครับเนี่ยชั้นล่าง อ่าอีกหนึ่งห้อง นะ ก็ มีเยอะครับถ้าเรา search มาที่พูลวิลล่าเขาใหญ่ก็จะ เจอว่าที่นี่มีค่อนข้างเยอะ โอ้ยมาดูชั้นสามหน่อยไปมาดูเด็กน้อยหน่อย เด็กน้อยนอนเป
น้อยนอนเปค่ะ
สวัสดีครับ เล่น
Good morning ลุงส่งหรือยัง
Good morning Good morning
เก็บเงินนี่
Good morning <laughs> หนาวไหม
หนาว
หนาวอืม
ไม่หลับเลยอ่ะเมื่อคืน
ทำไม <laughs>
ไม่แล้วก็เสียงดังอะไร
ที่ไหนเสียงดัง
หลังคา
อ๋อ เสียงลมเป่าเนี่ย
น่าจะเป็นลมแล้วก็นก ตัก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 เดี๋ยวก็บินมาสักพักก็บินมา เดี๋ยว
บินมาเสียงดังเลยเหรอ
ใช่มาเสียงดังตอนนิดนึงเพราะว่าบอกให้
อันนี้ห้องชั้นสามนะ มันมีอ่างอ่างน้ำด้วยใช่ไหม
อ่างสกุปปี้
<laughs> ดีดี อันนี้ชั้นสามครับบรรยากาศ หนาวดี เช้านี้ทนจะเล่นน้ำนะครับ นี่สิบองศาเนี่ยนะ นะ เดี๋ยวดู โอ้โห โน่นโน่นโน่นหนาวไหมครับ หนาวไหม ไม่หนาว โดด โอ้โห เป็นไง เป็นไง กัดมาดิ เช้านี้มีอะไรกินบ้าง มีข้าวต้มกุ้ย เอ้ยไม่ใช่ข้าวต้มกุ้ย โอ้ยหม้อใหญ่เบ้อเร่อเทอ อันนี้จะเป็นกุ้งที่เราเก็บเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้เหลือนะ นะ อิ่มยัง อิ่มยัง อิ่มไหมนะ อืม โคตรเท่เลย หนาวไหมครับ หนาวไหม เย็นเจี๊ยบ โอ้ย จริงๆมันก็ไม่หนาวนะ นะ เอาจริงๆไม่หนาวเลย น้ำแค่นี้เองจะหนาวได้ยังไง โจ้ จ้าหนาวไหม หนาวไหมถามจริง
ไม่
ไม่หนาวครับไม่หนาว แรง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 หน่อย เอาแล้วนะ
หนาวไหมหนาวไหม
จริงๆมันเย็นครับมันเย็นมันไม่ได้หนาวไม่ได้หนาวสักเท่าไหร่
ใช่
แกล้งแกล้งเฉยๆผมแกล้งเฉยๆ
ใช่
ฮะฮะใช่ไหมกะ
ใช่
ก็ยังปวดไม่ได้
มันก็โอเคอยู่นะ
พ่อลงพ่อลง
โอ้ยมันมันแรงเลยมันแรง
พ่อจะเล่นไหม
ขอแรงๆหน่อย
การดันน้องแหมดันน้องมาหน่อย
มาต้องเรียนยัง
ขอแรงๆหน่อย
การดันน้องมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแรงๆ
ป้าที่ได้ลง
อ่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน
เด็กๆเด็กๆ
ไม่อยากนั่งเขาไม่เด็กแล้วครับ
นานๆทีมาเที่ยวซึ่งไม่เจอกันแค่ปีสองปี แก่ไปเยอะนะ
ไม่ใช่กันปีสองปี
สิบปี
สิบปีจ้า
ปีสองปีจะถึงสิบปี
นะ
สูงวัยสูงวัยพาเที่ยว
สูงวัยพาเที่ยวนะ โอเค ใครจะนั่งตรงนี้
โอ้ยมาไอเดียสวยสุดเลย
เออไม่มีใครนั่งเหรอ
บ้านตรงนี้ว่ะ
นี่เก็บภาพเอาไว้หน่อยนะครับ
จับคอได้
นานๆทีสิบปีมีครั้ง
จับคอได้
ถ้าจะเจอกันอีกสิบปีครั้งหน้าก็จะเป็น
พร้อมหนึ่งสองสาม
เอ้
หนึ่งสองสาม
เฮ้
ยกมือสองขึ้น
เอ้
หนึ่งสองสาม
เอ้
เอาเอา
ไอ้ทีนี้กระโดดกระโดดกระโดด
สาม
เอ้
หนึ่งสองสามที่
อันหนึ่งสองโอเค
ร้านบอกมึงเย่อะไร
ร้อน ไปขึ้นรถอ่านี่เป็นสิ่งที่ดีอ่าพอมาเจอลูกๆหลานๆก็ต้องมีการเข้าแถวหน่อย
อาเรียงมาลูกเดินมา
เดินมาหาป้านุชแล้วเดินไปหาป้านุชอยู่ฝั่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเค
จุ๊บแก้มด้วยจุ๊บแก้มป้านุชด้วยจุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
แก้มยัง
โอ๊ยอะไรวะ
กำลังดูแบงค์
เต้นเต้นเต้น
ไปลูกไป ไป อ้าว หมดแล้วเหรอขอบคุณครับ
ไอ้เทาไปไกล
ไปไป อ้าวขาตั้งกล้องไม่เอาไปเลยครับ เนี่ยขาตั้งกล้องไง